สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ ถึง 21 สิงหาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตก่อนนะ ขอดูอดีตของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ อดีตที่ผ่านมาในเรื่องราวความรัก ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ The World นะคะ และเป็นไพ่ Queen ถือถ้วยค่ะ ไพ่คู่ขึ้นมานะ King และ Queen ถือถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ตัวคุณ กับคนรักของคุณมารู้สึกว่าอยู่ไกลกันน่ะ อยู่ไกลกัน อารมณ์อ่อนไหวทั้งคู่ นะคะ อาจจะไกลกันเพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องราวของการงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นการห่างกันสักพักนะคะ เพื่อที่จะทบทวนความสัมพันธ์ ทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่ายังต้องการกันและกันอยู่หรือไม่ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน มีไพ่ Wheel of Fortune มีไพ่ The World เข้ามาแบบนี้นะคะ เข้ามาอยู่กั้นกลางอะค่ะเนาะ ระหว่างคุณสองคน ระยะทางนะคะ เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ที่ มีผลกับความสัมพันธ์ หรือบางคนจบกันไปแล้วแหละ แต่ว่า คือมันมีไพ่จบอะค่ะ ไพ่จบ ไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ของการแบบจบแบบสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายของเป็นหมวดของ Major Arcana เป็นไพ่ใหญ่นะคะ เป็นการจบแบบสมบูรณ์แบบ ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างมี ชีวิตของตัวเอง เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ ไพ่คู่ก็ยังขึ้นมา ยังคิดถึงกันและกัน ยังถือกันและกันไว้อยู่ในความทรงจำ ยังคิดถึงทุกครั้งนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นค่ะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ 9 ดาบนะคะ ไพ่ Empress ค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่1ถ้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีมีนลัคนามีน อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่า คุณคิดถึงเขามากๆ แล้วก็อยากจะขอโอกาส คุณรู้แล้วแหละว่าเขาอ่ะคือคนที่ยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจคุณมาตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหน คุณคิดถึงเขา คุณอ่อนไหว คุณกลัว กลัวว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยเข้าหาเขาแล้วเขาจะไม่ให้โอกาสเรา คุณคิดมาก ฝันถึงนะคะ บางครั้งบางคืนก็มีฝันถึง ตื่นมาก็ร้องไห้เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างกายคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คุณสับสนค่ะ คุณคิดถึงเขา คุณสับสน คุณไม่กล้า คุณกลัวนะคะ แต่คุณอยากจะได้โอกาส คุณอยากจะได้โอกาส ก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่มันเหมือนกับคุณอยากจะขอคืนดีเขาอะ คุณอยากจะกลับไป แต่ว่า มันรู้สึกว่าคุณมีความกลัวมากๆ แล้วก็มีความไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจด้วยว่า เอ้ย กลับไปแล้วเขาจะยังต้องการเราอยู่ไหม ประมาณนี้นะคะ ยังอยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิตอยู่หรือเปล่า นั่นเองนะคะ นะ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณไม่กล้า เพราะว่าเขาอาจจะ มีเจ้าของไปแล้ว มีคนใหม่ไปแล้วหรือเปล่า คุณถึงไม่กล้านะคะ อยู่เป็นได้หลายๆกรณีนะคะ ตรงนี้ เพราะเป็นดวงโดยรวมเนาะ ขอดูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ เมื่อกี้เป็น9ดาบ ตอนนี้เป็น9ไม้เท้านะ อัศวินถือดาบค่ะ 1ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะ คิดถึงชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น หมายรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณกลัวจริงๆแหละ คุณมีความระแวงมากๆ คุณอยากจะติดต่อเขา คุณอยากจะคุยกับเขา คุณอยากจะขอโทษ คุณอยากจะขอโอกาส แต่หมายรู้สึกว่า คุณไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะ คุณกลัวว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันอาจจะเกิดขึ้นไปในทิศทางที่มันเลวร้ายมากกว่าเดิม คุณเพียงแค่อยากจะขอโอกาสที่จะได้พูดคุยอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะอยากจะขอโทษ เป็นเพื่อนกันก็ได้ ประมาณนี้ นะคะ นะ ก็ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ของตัวเองไว้ด้วยนะคะ อ่อนไหวมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำ ไม่ใช่เอาคำสิ ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ ขอคำแนะนำในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ Lover นะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถามไพ่ทาโร่แนะนำว่าคุณอย่ากลัว คุณอย่ากลัว อย่ากลัวที่จะสื่อสาร อย่ากลัวที่จะส่งความปรารถนาดี อย่ากลัวที่จะ พูดคุย ไพ่บอกว่าอย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าหากว่าเราเก็บปิดวางซ่อนเร้นความรู้สึกนี้ไว้อ่ะ คุณไม่ต้องบอกเขาไปทั้งหมดก็ได้ คุณแค่ บอกในส่วนที่ เมื่อคนที่จะรับฟังแล้ว เขาจะรู้สึกสบายใจ เขาจะรู้สึกแฮปปี้ เขาจะรู้สึกไม่กดดัน ดังนั้น คนเราเมื่อเลิกกันไปแล้ว มันคิดถึงกันได้ค่ะ มันคุยกันได้ มันเป็นเพื่อนกันได้ อย่าเพิ่งคิดอะไรไปล่วงหน้า ถ้าหากว่าเราบริสุทธิ์ใจและปรารถนาดีจริงๆ คุยได้ กลับไปเป็นเพื่อนได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่แบบนั้น คุณคาดหวังมากกว่านั้น คุณต้องมองความเป็นจริงด้วยนะว่าสถานการณ์สถานะของคุณและเขาตอนนี้คืออะไร มีใครคนใดคนหนึ่งที่มีคนที่มีเจ้าของอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะเข้าไป แล้วเขาจะมีปัญหาไหม คิดหลายๆขั้นตอน คิดหลายๆตลบ คิดหลายๆหนทาง นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณบริสุทธิ์ใจแล้วอะค่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมทั้งนั้นนะคะ ประมาณนี้ จงทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณสบายใจแล้วเขาก็สบายใจเช่นเดียวกัน อยู่ในขอบเขตของสถานะที่คุณได้รับอยู่ณวันนี้ อยู่ในขอบเขตของความสบายใจ ความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ